กราบสวัสดีนะครับทุกท่านอีกแล้วเช่นเคย วันนี้อยู่กับคุณโชโคราชนะครับ วันนี้คุณงงกันละสิกล่องอะไรวะเบอร์2เบอร์19วันนี้เราจะมาทำการรีวิวกล่องสุ่มวัตถุมงคลนะครับ กล่องสุ่มวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะครับของพี่หวานบ้านหาดนะครับศูนย์จองพระ ทางนครสวรรค์ของผมเองนะครับ กล่องละ250 บาทนะครับวันนี้ก็มีแค่30กว่ากล่อง วันนี้ก็เลือกกล่องเบอร์2กับเบอร์19อันนี้ให้แฟนเลือกให้อันนี้เลขวันเกิดผมผมเลือกเอง มาตรวจสภาพกล่องนะครับกล่องเบอร์นี้นะครับเห็นไหมมันมีรอยบุบไม่รู้นะไม่รู้ว่าเป็นรอยมันบุบจากการขนส่งหรือว่ามีแอบแกะอะไรนะผมไม่ทราบนะแต่ ดู นะครับโอเค ผมแกะเลยแล้วกัน นะครับสั่งมา2กล่องนะครับว่า2กล่อง เราสุ่มเพื่อความสนุกนะครับไม่ได้สุ่มเพื่อเกลือหรืออะไรนะครับเขาบอกว่ากล่องสุ่มก็คือกล่องสุ่มไม่ใช่กล่องเสี่ยงโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับว่าเป็นอะไรนี่ โอ้โห250ตะกรุดจีวรหลวงพ่อพัฒน์ซีลเดิมรุ่นแรก1อย่าง ตะกรุดฉลองอายุวัฒนมงคลครบรอบ100ปีรุ่นคุ้มบารมี ซีลเดิม ซีลเดิม2แล้วนะ250นี่อันนี้รุ่นละ200แล้วอันนี้เป็น400ละ เพชรสี่แคว ซีลเดิมอีก1ลุ้น ความคุ้มอยู่ไหม3พยัคฆ์พิทักษ์เงินล้านหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม1ลุ้น นี่คือรุ่นอะไรวะเจริญทรัพย์ภูลทวีโอ้อันนี้ที่ว่าเป็นปีนักษัตร1ลุ้นแล้วก็ลุ้นสุดท้ายเป็น เหรียญมั่งมีสีสุข อีก1ลุ้นโอ้โห250คุณดู นี่คือกล่องเดียวนะ250ได้กี่ลุ้นลุ้นละ200คิดเอา2 4 6 8 10 12 1,200เนี่ยราคาทุน โอ้ยโทษ ไปละ1เดี๋ยวมาแกะลุ้นซีลเดิมอีกต่างหากนะครับ มาดูกล่องที่2อีก กล่องอันกล่องแฟนผมเลือกไปแล้วนะทีนี้กล่องตัวเองเลือกเป็นเลขวันเกิดนะครับ แกะเลย นะครับ แกะเลยแล้วกันโอ้อันนี้แพ็คมาดีเว้ยเฮ้ย แต่เห็นสีฟ้านี่ตีไปเลยตะกรุดจีวรมาอีก1แน่นอนนะครับ อีก1กล่องสุ่ม แกบอกว่ากล่องสุ่มไม่ใช่กล่องเสี่ยงผมสุ่มแล้วโอเคไม่เสี่ยงเอ้าอีหากู กรีดซีลขาดชิบหายแล้วเฮ้ยช่างมันยังไงก็ต้องแกะซีลแล้วเนาะเป็นเลย เราไม่ขายซีลเดิมหรอกเราก็ต้องแกะเป็นรุ่นพญาครุฑราชาโชคหลวงพ่อพัดลุ้นโชค <laughs> ลุ้นโชว์เดี๋ยวกูกรีดแรงขอโทษครับ แล้วก็เป็นตะกรุดจีวรรุ่นแรกนะครับ ตะกรุดจีวรรุ่นแรกหลวงพ่อพัดอีกหนึ่งลุ้นอ่ะ ได้ละ3อันหนึ่ง ดีว่ะ อันนี้เป็น เหรียญไตรมาสซีนเดิมไตรมาส100 ปีหลวงพ่อพัดอีกหนึ่งลุ้น เฮ้ยอันนี้อะไรวะปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้โอ้โหโคตรคุ้ม อีกหนึ่งลุ้นเอาดีมา เจริญทรัพย์พูนทวีอีกหนึ่งลุ้น และสุดท้ายเป็น อริยมงคลโอ้โห ทั้งหมดมูลค่า500 บาทได้มาทั้งหมดกี่ลุ้นวะ เราจะมาแกะลุ้นต่อเลยนะครับว่าจะได้เนื้อเงินเนื้ออะไรไหม อันนี้3ลุ้น5ลุ้น9ลุ้น10ลุ้น12ลุ้นโอ้โห500 บาท ถ้าไม่ใช่เจ๊หวานไม่ทำนะครับแบบนี้โคตรคุ้มเนี่ยแค่นี้ราคาทุนเนี่ย ทุน500ได้12องค์คุณมีไหมซีนเดิมเนี่ยได้ลุ้น ด้วยอ่ะเราจะมาลุ้นต่อกันว่าจะได้ รายการเด็ดๆเนื้อเด็ดๆขออนุญาตเปิดไฟนะครับแล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะเป็น พวก เลขเด็ดไหมมาดูกันนะครับอันนี้กล่องใหญ่เนาะมีแต่ตะกรุดเว้ยเฮ้ย พญาครุฑเลยดีกว่าผมชอบพญาครุฑนะ ซีนเดิมนะครับแต่อันนี้รอยผมกรีดแรงเมื่อกี้เห็นกันอยู่เนาะ กูแกะไม่ได้แล้วหนึ่งนะครับขออนุญาต ใช้ คัสเตอร์นะครับ กรีดนะครับโอเค แกะลุ้นให้ดูกันเลยนะครับ พญาครุฑ เหรียญพญาครุฑราชาโชค ชมกัน อุ๊บ เนื้ออะไรวะ ไม่มีบอกรายการด้วย เป็นเนื้อ น่าจะชนวน เลขโค้ดอะไรอะ เลขโค้ดอะไรครับ59โอ้เลขสวยนะครับนี่ด้านหลังราชาโชคเป็นพญาครุฑ เป็นเหรียญแบบนี้เลยลงยาขาวนะครับชนวนยาขาวสวยงามมาก รุ่นแรกโอ้โหผมว่าคุ้มนะ500กับ10กว่าลุ้นเนี่ย12ลุ้นเนี่ย12รายการลุ้นนะซีนเดิมนะศูนย์นี้ซีนเดิมผมการันตีให้ผมเช่ามาบ่อย นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ อริยมงคลต่อไปเลย ว้าย เป็นเนื้อทองแดงซาตินอู้ด้านหน้าลงยาแดง นะครับพศ2564 64นี่เป็นปีที่พระออกเยอะมากนะครับ ต้องปี63นะพระออกน้อยมาก เลขโค้ดโอ้109เลขสวยนะครับรวมกันได้10ตอกซาตินนะครับทองแดง นะครับทองแดงซาติน อริยมงคลสวยสวยคมดี ชอบ สวยนะครับ โอ้500 บาทคุ้มนะ คุ้มนะผมว่า12อย่างกับ500 บาทแล้วเป็นรายการลุ้นหมดเลย เดี๋ยวมีอีกกล่องสุ่มลุ้นละพันไอ้กล่องสุ่มกล่องละพัน มีมาอีกสั่งไว้ละกล่องหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้โหอันนี้ ลุ้นแบบนี้เลย อู้ เนื้อ อีหลังงานน้องบัตรนี่สตะลงยาขอบเขียว เขียวขอบแดง เลขโค้ดอะไรวะ19โอ้โห19นะครับ เลขโค้ด19ครับ ลงยาแดงโอ้ปิดไฟดีกว่านี่ปิดไฟสว่างกว่าเยอะ นี่ เลขโค้ด19 19ใช่ครับ19โอ้โห คุ้มแล้วเนี่ย คุ้มแล้ว คุ้มแล้วคุณจะเอาอะไรมาไม่คุ้มครับ500ที่คุณเสียไปเนี่ยลุ้นละ200แล้วเนี่ยแล้วคุณได้มา12ลุ้นมันเท่าไหร่12ลุ้นคูณ2 2,400แล้วคุณเสียเงิน500อ่ะคุณคิดดูเอาอ่ะคิดเอาแค่นั้นแหละ ความคุ้มมันอยู่ตรงไหนคนหมายถึงว่าคนที่ทำกล่องสุ่มอ่ะ อันนี้มั่งมีสีสุข บับ รายการ12โอ้โห 2K ครับ สวยนะ สวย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  2K ครับผม เลขโค้ด134ทำไมไม่เป็น234นี่ 2K เห็นไหมสวยบอกแล้ว500เอาอะไรไม่คุ้ม เจริญทรัพย์พูนทวี แล้วศูนย์นี้จะบอกว่ารอบที่แล้วที่ลุ้นไปโหได้เนื้อเงินด้วย ก็คือแกบอกว่าได้ลุ้นเนื้อเงินด้วยใช่คือแกคะหมดทุกรุ่นนะครับไม่ต้องกลัวว่าแกจะเอาเนื้อเงินออกไม่เคยนะครับพี่หวานไม่เคยแน่นอนผมเปิดเจอผมยังมีหลักฐานอยู่ พบ 3K ครับ ลงยาน้ำเงินขอบเขียว อู้ เลขโค้ด76โอ้นี่ด้านหลังนี่12ปีนักษัตริย์หลวงพ่อเกิดปีฉลูนะ โอ้ 3K นะ โอ้ไม่ธรรมดานะ ดู เป็นไง ไม่สวยไหมเป็นไง เหรียญเดียวเนี่ยตอนแรงๆเนี่ย500ไม่อยู่หรอก ผมพูดเลยผมนั่งดูตอนเขาไลฟ์กัน ไปเรื่อยๆเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับคุณผู้ชม บับ ทองแดงซาตินลงยาเขียวขอบแดงโอ้ทองแดงไม่ใช่ซาติน153นะครับ รวมกันได้9นี่ปีฉลูปีวัวทองปีที่แล้ว ปีนี้ปีขานปีของหลวงพ่อทองนะครับปีนี้ นี่ปูบุญมาต่อเลย แกะมันชอบอะซีนเดิมเนี่ยผมรู้ว่าคุณผู้ชมก็ชอบนะ คนเราชอบดู อะไรซีนเดิม ขออนุญาตซูมเลยแล้วกัน อ้าว โอ้โหอันนี้เด้งลู่เลยทองแดงครับทองแดง นี่เลขโค้ดอยู่นี่1223 1223รวมกันได้8ทองแดงนะจ๊ะ ปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้2ไปเริ่ม เรอโอ้โหซีนเดิมโคตรชอบ500เอาอะไรไม่คุ้มอ่ะกูอยากรู้500บับโอ้โห ปัดทอง ผงทูบปัดทองเลขโค้ด236เอาเลขคูณครับโดย ยันตรีนิสิงเหลอยพลอยเสกนะครับโอ้โหแล้วด้านหน้าปัดทองแบบนี้ โอ้โห อุ้ยทองติดมือเลยดูโอ้โหปัดทองครับ โอ้รายการนี้ โอ้โหพุ่งเลย นี่รายการนี้รายการเดียวคืนทุนได้กล่องหนึ่งแล้ว โอ้ผมบอกแล้วเอาอะไรมาไม่คุ้ม เอาอะไรมาไม่คุ้มผมอยากรู้เพชรสี่แควครับ สำหรับรายการพระเหรียญแล้วก็จะไปรายการตะกรุดต่อเนาะ นี่ มาลุ้นกัน อัปปาก้า โอ้ทองแดงเว้ย ลงยาแบบนี้ครับ ตอกดอเด็ก ทองแดงอ่ะใช่ทองแดงพายเงิน ลงยาลายพังส้มขอบกระหนกแดง ขอบเหลืองลงยาจีวรเฮ้ยสวยเลขโค้ดอะไรวะ เลขโค้ดอยู่นี่2177เอ๊ะเห็นไหมสวยจะตายมีแต่งานเพียวเทพไม่มี ต่อมาครับขั้นรายการไปที่ไม่ต้องขั้นหรอก รายการสุดท้ายก่อนจะจบนะครับกล่องสุ่ม นี่คือตะกรุด ฉลองอายุวัฒนะมงคล100 ปีซีนเดิม แกะให้เด็กดูเลยนี่แกะให้ดูเลยแบบนี้เลย นะครับ แกะอันนี้ดีกว่า ปั๊บโอ้โห พาดเชือกเขียวเนื้อทองทิพย์ เลขโค้ดเอียงวะ4681 4681นะครับเป็นตะกรุดแบบนี้ ไม่รู้ว่า เขาอุดอะไรด้านในอยากแกะดูอยู่นะ อยากแกะดูอยู่นะแต่ไม่ต้องหรอก เก็บไว้ขาย นะครับไว้ไปต่อ ตะกรุดจีวรนะครับรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับของหลวงพ่อพัฒน์นั่นแหละ นะครับ รุ่นแรกนะขึ้นชื่อว่ารุ่นแรกต้องดีอยู่แล้ว นี่พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยเห็นไหมตะกรุดจีวรนี่ มันจะดีอย่างนี้คือมันพร้อมเลี่ยมใส่คอได้เลยนี่ มีเลขโค้ดไหมวะ เดี๋ยวเนี้ยขออนุญาตดูเลขโค้ดนะครับ เขาไม่ดันเลขโค้ดอะ แต่นี้ดีนะเขาเลี่ยมมาห้อยคอได้เลยนะครับตะกรุดจีวร ดีอย่างหนึ่งคือมันห้อยคอได้เลยนะครับเขาเลี่ยมมาก็โอเค นะครับมัน รุ่นละ200ก็คุ้มอ่ะนี่เห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย โอเคครับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวกล่องสุ่มมูลค่า 1,000 บาทจากหวานบ้านหาดนะครับเดี๋ยวรอกล่องเต็มก่อนเนาะ นี่ได้ประมาณนี้นะครับทั้งหมดวันนี้ก็โอ้โหเพียบเอาวันนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ